แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้สองเรื่องค่ะที่พี่น้องเกษตรกรต้องทราบ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้ธกสเริ่มทยอยจ่ายเงินออกมาแล้วค่ะ และมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ เกษตรกรรายใหม่ที่ไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาก่อน ต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินในโครงการประกันรายได้ และเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรรายเดิมค่ะ ต้องปรับปรุงแปลงใหม่หรือไม่นะคะ และต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ตกหล่นในโครงการประกันรายได้ เดี๋ยววันนี้เรามาตามเรื่องนี้ค่ะ และที่แน่ๆนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ รัฐบาลยังคงเติมเงินแล้วก็จ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ วันนี้ยังคงอัปเดตในส่วนของการจ่ายเงินจากธกสในโครงการประกันรายได้ และที่สำคัญค่ะ เรื่องของทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมาก ซึ่งเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศรับเงินส่วนต่างงวดที่ ยี่สิบ ใครได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเช็คค่ะ วันพุธที่จะถึงนี้นะคะ ธกสนัดโอนเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ ยี่สิบ และมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมจากทางกระทรวงพาณิชย์ โดยพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งปลูกนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับงวดที่ ยี่สิบ ค่ะ ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิส่วนต่างประจำงวดนี้สิ้นสุดฤดูการผลิตไปแล้วนะคะ ยังคงเหลือเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีส่วนต่างประจำงวด เจ็ดร้อยสิบเก้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหกบาทสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวค่ะ อยู่ที่ส่วนต่างประจำงวด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนะคะ คาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้พร้อมกันค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ ยี่สิบ นะคะ คุณผู้ชม ซึ่งทางธกสฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่าเกษตรกรท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน แจ้งข่าวสารให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้ทราบโดยทั่วกันว่าให้ติดต่อประสานงานที่ธกสที่เกษตรตำบล เกษตรอำเภอ แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในโครงการประกันรายได้ค่ะ พี่น้องเกษตรกร และที่สำคัญนะคะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารในเรื่องของ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาฝากคุณผู้ชมทั้งเกษตรกรรายใหม่เกษตรกรรายเก่านะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางกระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรายใหม่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้นะคะ เมื่อเวลารัฐบาลเขามีโครงการให้ความช่วยเหลือนะคะต่างๆทางด้านเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรต้องแสดงตัวตนเข้าระบบจากนั้นก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยามาตรการต่างๆจากทางรัฐบาลได้ค่ะ โดยท่านต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่เกษตรอำเภอนะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดนะคะฝากประชาสัมพันธ์ไปเลยเกษตรกรรายใหม่ที่มีความประสงค์จะขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่ารายเดิมแต่ต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทะเบียนเกษตรกรของตัวเองนะคะซึ่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากแปลงเดิมให้เป็นแปลงใหม่นะคะคุณผู้ชมให้ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือว่าที่ตั้งแปลงปลูกพร้อมนำเอกสารดังนี้ไปติดต่อค่ะหนึ่งก็คือบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ถ่ายสำเนาประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะคุณผู้ชมสองก็คือหลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริงหรือว่าสำเนาที่มีการรับรองนะคะจากผู้ครอบครองไปยื่นด้วยค่ะคุณผู้ชมที่ไหนที่เกษตรอำเภอค่ะหรือว่าใครที่เคยลงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ไว้แล้วก็สามารถเข้าไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook โดยการปรับปรุงข้อมูลนะคะที่แอปพลิเคชัน FarmBook ค่ะเมื่อโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็จะได้เข้าร่วมโครงการเหมือนกับเกษตรกรท่านอื่นที่เคยลงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมและอีกเรื่องนึงนะคะในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้พี่น้องเกษตรกรที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะโดยกระทรวงการคลังจะเติมเงินเข้าไปในบัตรนะคะแล้วก็สามารถรูดสินค้าแล้วก็ใช้จ่ายได้เลยค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ